แล้วอะไรหนูยังไม่ได้เอาออกเลย
โอ้โหโตเกียวจะเปลี่ยนชุดไปไหนครับเนี่ย
เขาจะเปลี่ยนสไปเดอร์แมนแล้ว ออกแล้วเขาจะไปข้างนอกแล้วไปเที่ยวแล้ว
อืม จะไปเที่ยวแล้วเหรอ
โตเกียวจะไปเที่ยวไหม
อันนี้สีอะไรนี่
อันนี้สีดำ
อ่าทำไมอ่ะ
สีดำไงคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้พ่อเอาแป้งมาใส่ตรงนี้
ไปกินปลาแซลมอนไหมคะไปกินอาหารญี่ปุ่นไหมคะ
จริงเหรอ เห็นไหมน่ะ
อ๋อหนูทาแป้งดู
กินญี่ปุ่นไหม
เอาไทยไหมโอเคไปกินบ่ไปกินบ่อาหารญี่ปุ่นน่ะ
ป๊าด
อ้าวทำไมมีหมูด้วยนี่ไม่มีหมูมาด้วยนี่เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรนะ
มีหมวกด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีหมูโอ้ต่ำลูก
โอ้
มีหมวก
กูน้องลูกข้างนอกเบิ้งให้เอ็ดีน้องลูก เห็นบ้านน้องเครียดแล้วเห็นบ้าน
จะเอาใส่หมวกได้
หนูจะไปดันน้องสิลูกเดี๋ยวน้องทำเอง
อยากหนูจะใส่
หนูอยู่เฉยๆลูกหนูอยู่เฉยๆให้น้องทำก่อนแป๊บนึงจะล้ม
เอออืมสีแดงนี่มันเป็นโอโป้ของ
ป๊าดทำไมใส่ชุดหล่อจังเลยเนี่ย
โอ้โห
ใคร
ทั้งหล่อทั้งสวยเนี่ย
ว้า
เรื่องมันเรื่องมันการ์ตูนปลานีโม่เลยปลานีโม่เห็นไหมเนี่ย
แต่งเออเดี๋ยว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 ใส่อันนี้ด้วยโอ๊ย
ไหนดูสิ ให้ดีๆ ทำทางใส่ลูกออกก็ออกละโอ้โห
โอ้
ติดหูติดหู
ปลานีโม่มาแล้วครับ
เอ้
ปลานีโม่มาแล้วครับปลานีโม่มาแล้วครับ
ย
เอ้ย
ปลาขึ้นรอเดี๋ยว
ไหนดูสิ
อะไร
ปลา
ปลานีโม่ทำยังไง ให้ตาทำปลานีโม่ยังไง
เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่นี่ตามมานะ
อืม
เดี๋ยว
ไปแล้ว
เดี๋ยว ไป
ไปแหลนเลยไปแหลนไปไปแหลนอ้อมบ้านอ้อมเมืองไป
วางต่างตัวไปไปในพวกไป
แหลนอ้อมบ้านอ้อมเมือง
เอาลง
ไปไป
bye bye ครับ bye bye โอ้ย สุดหล่อ
มันยังมาไป
เฮ็ด
มันยังอีกมาตาใส่อีก
เฮ็ดอุปูอยู่
นาริตาอย่าเอามือจับปาก
แม่แก
ปลานิโม่
เมื่อกี้หนูกินขนมวันเนี้ย
เอาระบน้องขึ้นรถ
เมื่อกี้
ดูน้องใส่ชุดอะไรเนี่ย
คุณพ่อนะครับ
พาไปกินเขาวไปเนาะกินได้ละต้องไปไปอีก
โตเกียวน้องใส่ชุดอะไรลูกฮะ
สวัสดีครับ โอ้ย
อ่า
โอ้ยเนาะโอ้ย วันนี้เรามาทำอะไร มากินข้าวกินข้าวแรงตายคำเดียวมันนี่ชุบพอชุบกัน
เดี๋ยว
ชุบพอแน่แล้วอืมจุ๊บ
หน้าเป็นไร
อืม
อืม
ไหนอะเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย
เอาเบิ้งพี่น้องจะได้หยังกินมื้อนี้ครับ
ถึงที่ไหนแล้วเนี่ยพะนะ
จะได้อะไรกิน
ก็ปิด
เราเป็นอหย่างตัว
มานี่
อืม ถึงที่ไหนแล้วเนี่ยพะนะ
ยังว่าเป็นอหย่างใส่เกือบคนละขางในตากระดาน
ใส่เกือบผิดทางเหรอลูกกล้าใส่เกือบให้ผิดทางเหรอ
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่เลย
ตัดตัดโกกีใช่สิล่ะใส่ไปน้ำบอกไปน้ำมันบ่ถึงทางญี่ปุ่นฟังขึ้นให้ตาฟังขึ้น
ไม่เอาอะไรไปใช่ไหม
ผู้ใช้กับใส่ไปเกือบผิด
ไม่เอาอะไร
เอากระเป๋าไปลูกเผื่อ
มาแล้ว
บ๊ายบายมาปิดโทรศัพท์ก่อน
อ่ะเจียวเซง
ชี้ทางนิ้ว
ป้ากลับก่อนนะลูกเก็บฟันเก็บฟันเก็บฟันโทรศัพท์เก็บฟัน
โอ้แล้วหลายสัตว์แล้วเป็นหลายสัตว์
ถ้าสองกับมี่เป็นมันเป็นหมองโชว์แบบว่ากระเป๋าแบบเนี้ยเรากัน
ก็แล้วมีเงินนะ
ร้านอะไรเนี่ยเอาไปขับ
ร้านมันก็กินอยู่แม่ไม่พัก
ไป